ให้กำลังใจราตรีตามหาคุณพ่อค่ะ เรียกได้ว่าแตนราตรีเปิดใจถึงสาเหตุส่ง ดี เอ็น เอ ไปตรวจ เพื่อตามหาครอบครัวที่อเมริกา แม้ตัวเองจะอายุ ห้าสิบหก ปีแล้ว ก็อยากจะเจอพ่อแท้ๆสักครั้งเลยค่ะ พร้อมกับเปิดเผย น้องเนเน่ลูกสาวคนที่สาม ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีหนิงปณิตาและคุณบูมเป็นพิธีกรในการดำเนินรายการ ตอนนี้มีข่าวว่าพี่แตนตามหาพ่อแท้ๆที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย ทำไมอยู่ๆเพิ่งคิดอยากจะตามหา จริงๆความคิดมันก็มีมานานแล้ว เพียงแต่ว่าเราติดที่คุณพ่อใหม่อยู่ด้วย ซึ่งคุณแม่ก็มีคุณพ่อใหม่เราก็เกรงใจ เพราะคุณพ่อใหม่ให้ความรักกับเราเหมือนลูกแท้ๆ ความคิดมันก็เป็นมาสักระยะ แต่เกรงใจคุณพ่อคุณใหม่ ใช่ค่ะ เขาดูแลเราดีมากๆ ถึงจะมีน้องใหม่ก็เลยทำให้เราไม่คิดทำอะไรเลย เบรกไว้ก่อน ก่อนที่เราจะตามหาเรารู้ได้ไงว่าพ่อเราเป็นอเมริกา หรือว่าเป็นฝรั่งทางไหน แตนก็บอกก็มีคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย พี่น้องป้าน้าอา เขาบอกว่าพี่แตนเนี่ยเป็นลูกครึ่งอเมริกานะ เมื่อก่อนมีรูปมีอะไรตอนประมาณปสอง พี่แตนยังใช้นามสกุลเขาอยู่เลย พอมีพ่อใหม่ก็เลยเปลี่ยนมาใช้นามสกุลพ่อใหม่ ตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ก็เจอแล้ว ดี เอ็น เอ ที่แตน พี่แตนเองเนี่ยเป็นไทยกัมพูชา ส่วนคุณพ่อเป็นอังกฤษ สกอตแลนด์ โดยมีโอกาสเจอกันบ้างหรือยัง ก็ยังเลยค่ะ คือรู้ว่าใครเป็นใครอยู่ที่ไหนใช่ไหม ใช่ ก็รู้ว่าอยู่อเมริกาแน่นอน ในแล้วเขาเนี่ยรู้ไหม ก็ยังเลยค่ะ เราทักไปหลายๆวันก่อน คือเขาเองก็ยังไม่ตอบเรา เขาอาจจะไม่ได้เล่นโซเชียลทุกวันก็ได้ ก็เป็นไปได้ค่ะ หรือไม่เฟซเขาก็ปิดไปแล้วหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบ แต่เราก็พยายามทุกอย่างที่อยากจะคุยกับเขา อยากเจรจา เราเองไม่ได้ต้องการอะไร เพียงแค่ลูกหลานมาเราเผื่อไปเที่ยวหรือไปรู้จักกันแค่นี้ ส่วนเนเน่เองก็บอกส่วนตัวหนูยังไงก็ได้ค่ะ เจอก็ดีใจ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงเขาก็คือคุณตาของเราอยู่ดี ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของเจ้าตัวเปิดเผยแล้วค่ะ